มากันที่เรื่องแรกกันเลยนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นไปนะคะโดยทางประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณชวนหลีกภัยได้มีการสั่งให้เลขาธิการสภานะคะศึกษาข้อกฎหมายนะคะกรณีประชุมคณะกรรมาธิการชุดต่างๆแล้วก็มีการลงมติผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์อยู่ต้องประชุมแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีการเตรียมการนะคะอยากจะให้ทางสสเนี่ยระมัดระวังตัวในการลงพื้นที่แล้วก็อย่าประมาทด้วยนะคะ
ค่ะ
ทางนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะได้เปิดเผยภายหลังร่วมสังเกตการณ์การประชุมของคณะกรรมาธิการสื่อสารโทรคมนาคมดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งใช้ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในการประชุมนะคะว่าขอชื่นชมคณะกรรมาธิการที่นำแนวทางการประชุมดังกล่าวมาใช้เป็นต้นแบบให้คณะกรรมาธิการชุดอื่นไปทำตามค่ะ
ส่วนที่มีข้อสงสัยในเรื่องของข้อกฎหมายหากมีการลงมติจะมีผลหรือไม่นั้น นายชวนกล่าวนะคะว่าได้ให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไปพิจารณาในรายละเอียดข้อกฎหมาย รวมไปถึงอุปสรรคแนวทางในการใช้ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ใช้เฉพาะการประชุมคณะกรรมาธิการ แต่สำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในช่วงเปิดสมัยการประชุมกำลังมีการหาแนวทางหากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดยืดเยื้อคุณผู้ชม โดยมีการเตรียมไว้หลายแนวทางนะคะ แต่ยังไม่ได้มีข้อสรุปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยังหวังว่าสถานการณ์น่าจะคลี่คลาย ซึ่งทางด้านของประธานสภาผู้แทนราษฎรก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า ได้มีการกำชับให้สถานีวิทยุ และสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา เผยแพร่วิธีการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมไปถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพ เพื่อให้ประชาชนเข้าใจและก็ได้รับความปลอดภัย ขณะเดียวกันเองได้ให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทำหนังสือถึงสสได้มีการตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยมีการประชาสัมพันธ์แนวทางในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และขอให้สสที่มีความจำเป็นต้องร่วมงานการกุศลใกล้ชิดกับประชาชน ให้ระมัดระวังการติดเชื้อ โดยมีการยึดแนวทางของสภาและของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด เพราะว่าถ้าสสติดเชื้อจะมีปัญหาจึงไม่ควรประมาทนั่นเอง
ค่ะ
ในส่วนที่มีสสบางคนเสนอให้ปิดพื้นที่ของรัฐสภา เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดนั้น นายชวนบอกด้วยนะคะว่ายังไม่มีเรื่องของการเสนอเข้ามา มีเพียงแค่สวที่เสนอให้เลื่อนการสมัยการประชุมออกไป ซึ่งได้มีการชี้แจงไปแล้วว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญไม่สามารถเลื่อนได้ แต่หากถึงวันเปิดสมัยการประชุมแล้วไม่สามารถประชุมได้ก็จะมีการหารือหาวิธีการเลี่ยง เช่นมีการสั่งงดการประชุมนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารส่งตรงมาจากรัฐสภานะคะ เป็นสารจากนายชวนหลีกภัยส่งถึงสสทุกท่านเลยนะคะ